สวัสดีครับ ร้านคำหล้าไม้เก่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเสาไม้เก่านะครับ เป็นเสาเหลี่ยมครับ ความยาวก็อยู่ที่ สองถึงหก เมตรนะครับ ก็ด้านนี้นะครับจะเป็นเสาเหลี่ยมสั้นนะครับ สอง เมตรถึง สี่ เมตรนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีไม้เต็ง ไม้มะค่าแต้ แล้วก็ไม้แดงนะครับ ขนาดก็มี สี่คูณสี่ ถึง แปดคูณแปด นะครับ ประมาณนี้ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็เป็นขนาด ห้าคูณห้า นะครับ ไม้มะค่าแต้ก็ สี่คูณสี่ ครับ ไม้แดง ห้าคูณห้า ครับ ก็จะมี สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า หกคูณหก นะครับ ก็ใครสนใจขนาดเท่าไหร่ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ สอง ห้า นะครับ หรือว่าทักมาทางแฟนเพจ เพจร้านคำหล้าไม้เก่านะครับ หน้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลตำบลบางแพนะครับผม แล้วก็จะมีเสากลมนะครับ ด้านข้าง เสากลมก็จะมีไม้เต็ง ไม้แดง ไม้มะค่าแต้เช่นกันนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ สอง เมตร ถึง สี่ เมตรครับ ก็อย่างเช่นต้นนี้ครับ ก็ขนาด สองเมตรห้าสิบ นะครับ ก็ทางด้านนี้นะครับ จะเป็นเสายาวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ห้าคูณห้า หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด แปดคูณแปด แล้วก็ เก้าคูณเก้า นะครับ ความยาวของกองนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ เมตรถึง หก เมตรนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็ขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นะครับ ยาว สี่เมตรห้าสิบ นะครับ เป็นไม้แดงนะครับ ไม้มะค่าแต้ แล้วก็ไม้เต็งนะครับ ทางร้านก็มีรถจัดส่งให้นะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ขนาด สิบสอง ศอกก็คือ หก เมตรนะครับ แปด ศอกก็คือ สี่ เมตรนะครับ ความยาว ส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ ห้าคูณห้า นะครับ ห้าคูณห้า ก็เป็น ห้าคูณห้า นะครับ ไม้แดง ไม้เต็ง ไม้มะค่าแต้นะครับ ใครสนใจหรือว่าชอบแบบไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอบคุณมากครับผม